เพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไป เที่ยวดอยเมี่ยง ระยะทางเดี๋ยวผมจะให้ดูระยะทางเนาะว่ามันแบบ มันทรหดขนาดไหนเนาะสำหรับ ใครที่อยากจะมา พวกนี้ก็จะได้เรียนรู้ว่าระยะทาง มันเป็นแบบนี้ แต่ผมจะถ่ายให้ดูนะแต่สนุกแน่นอนเดี๋ยวติดตามกันดูนะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงต้นทางนะต้นทางบ้านแพมบกเข้าไปนะ ก็ระยะทางประมาณเข้าไปถึงดอยเมี่ยงก็ประมาณรวมๆก็15 กิโลประมาณนี้นะ แต่ช่วง 13ประมาณ 8-9 กิโลแบบ ก่อนที่จะถึงดอยเมี่ยงก็จะเป็นทางขรุขระหมดนะ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกนะกำลังดีเลยนะบรรยากาศน่าเดินป่า โอเคไปกันพี่น้อง นี่ผมก็ มาอยู่ตรงสวนสาธารณะหมู่บ้านนะ ระหว่างทาง บรรยากาศดีมากนะแถวนี้ เย็น แบบหมอกลงถ้าช่วงหน้าหนาวนี่รับประกันเลยว่าหมอกลง ทั้งวันมีห้องน้ำเรียบร้อย ที่ออกกำลังกายนะ แล้วก็มากับลำเดิมนะ ดีมลำแรง ดูเบาะซะก่อนอายุการใช้งาน สุดยอด ลุยไปด้วยกันนะทุกสถานการณ์ พิชิตทุกดอยนะคันนี้ นี่ก็บรรยากาศข้างๆ เดี๋ยว เราจะไปต่อกันเลย ทางก็จะประมาณก็จะ ขรุขระหน่อยนึง แนะนำให้ใช้รถบ้านนะรถเครื่องแบบรถบ้านรถมอเตอร์คอร์สอะไรประมาณนี้ เพราะว่าจะเข้าดอยเมี่ยงเนี่ยถ้าใช้รถยนต์เนี่ย มันจะทางมันจะแคบมากเลย นักซิ่งไปแล้วนะ สาวน้อยสาวดอย สวยๆทั้งนั้นนะในป่า บนดอยนี่โอ้ย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแพมบกนะ ระหว่างทางเป็นจุดแวะ นะฮะสาวดอยนะฮะ แนะนำเลยนะตามสุภาษิตว่าเลยนะ ช้างเผือกมักจะอยู่ในป่านะฮะ นี่นะ อันนี้แค่น้ำจิ้มนะยังไม่ได้เข้าไปข้างในถ้าข้างในนี่สวยกว่านี้แน่นอน คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะเพราะว่าผมจะถ่ายอย่างละเอียดเลย ให้แบบถ้าใครสมมุติแบบดูปุ๊บแล้วอยากจะมาเงี้ยจะได้รู้รายละเอียดเนาะ ผมจะถ่ายยาว นี่ก็จะเป็น คาเฟ่นะ คาเฟ่ข้างทาง นี่บอกแล้วสาวสวยด้วยบอกให้ นี่นะคาเฟ่ข้างทาง ถ้ามารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับเพื่อนๆผมที่แบบอยากจะมาเที่ยวอำเภอปายก็ช่วงนี้ก็ให้รีบๆขึ้นมาเลยผมเป็นไกด์นำทางให้คิดหนึ่งเมานะ บรรยากาศดีมากนะช่วงหน้าหนาวถ้าแบบเฮ้ย อยากพาแบบให้พี่เป็นไกด์ แบบพาเที่ยวอำเภอปายอะไรเงี้ย ก็คิดหนึ่งเมา พากูไปด้วยอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายต่อทางข้างหน้านะ นี่เราก็เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านโคกุโสนะ และตรงนี้ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวอีกที่นึง เดินดูธรรมชาตินะเดินดูสาวดอย เราก็มาถึงทางแยกแล้วนะก็จะเป็นแยกนี้เนาะที่จะขึ้นดอยเมี่ยง อันนี้ก็ไปได้แต่ก็จะผ่านหมู่บ้านก่อน อันนี้ก็จะขึ้นดอยเมี่ยงเลยตรงๆอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องถ่ายต้องจอดรถถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่าระยะทางมันแบบขรุขระมาก คือไม่สามารถที่จะจับโทรศัพท์ถ่ายไปตามทางได้เนาะเดี๋ยวหัวทิ่มเอาอะไรเงี้ย โอเค ไปเจอกันบนดอยนะ นี่ก็จะเป็น สภาพการเป็นอยู่ของชาวดอยนะเพราะว่า เขาก็จะอยู่กันแบบสงบสงบอะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโคกหนองนา อันนี้คือระหว่างทางนะข้างๆก็จะเป็นลำธารน้ำไหลตลอดทั้งปี เพราะว่าเป็นน้ำเขาเนาะน้ำธรรมชาติเขาไหลตลอดเวลา จะอุดมสมบูรณ์มากแถวเนี้ย อากาศเย็นมาก ตอนนี้ก็ อยู่มา เดินทางมาครึ่งทางแล้วพอดีว่าเจอที่น้ำตก นะฮะ เล็กๆสวยๆนะฮะ ระหว่างทางขึ้นดอยเมี่ยงเราก็จะเจอพวก น้ำที่มันไหลจากภูเขาเนี่ย ลงมา ได้เป็นที่เป็นที่ ระยะทาง ตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้ว นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทาง จะคดเคี้ยวนะทางก็จะ ขรุขระเป็นอย่างเงี้ย ถึงไม่อยากให้แนะนำเอารถยนต์เข้ามานะฮะถ้ามาปายนี่ต้องเช่ารถเครื่องนะฮะเพราะทางมันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะขรุขระ เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ย ก็ถ้าเพื่อนๆมาก็เนาะ หนึ่งเมาแค่นั้นแหละไอพีทไม่ขออะไรมาก หนึ่งเมาพากูไปด้วยอะไรเงี้ย โอเค ถึงกันจนได้นะปากทาง เข้าดอยเมี่ยง แบบนี้เลยนะฮะสวยๆนะฮะบรรยากาศดีๆนี่นะฮะก็ไปทางนี้เลย ขึ้นดอยเมี่ยงนะฮะแต่ ก็มาถึงหน้าประตูนะก็ช่วงนี้ เขายัง ทางเนี้ยยังปิดอยู่ แล้ว คือถามว่าเดินไปได้ไหมเราก็ต้องเดินไปได้แต่เราต้องอ้อมอย่างนี้ เพื่อเข้าประตูตรงนู้นแต่ผมไม่ไป วันนี้ผมจะไปทางนี้ เป็นทางลัดนะแต่จะขึ้นเขาแบบขึ้นไปนู่นเลย ทางนี้จะเดินสบายจะเดินสะดวก แต่เราไม่ไปนะฮะเราจะไปทางนี้ ระหว่างทางผมก็ได้เจอหลักฐานนะฮะ ไม่ได้โฆษณานะฮะ แต่ที่นี่มีแม่วังวาลีนะฮะ28 ดีกรี ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาเดินป่ากับพีท ติดต่อได้ทาง Facebook และเบอร์โทรนะฮะ พีทก็จะพาเดินสภาพแบบนี้เลย นี้เลย อันนี้มาคนเดียวนะ พอดีเมื่อวานพาลูกมา แต่เดินขึ้นไปได้แค่แบบ ครึ่งทางเนาะ500 เมตรเพราะว่าทางมันชันมากแล้วเราต้องแบกลูกขึ้นอย่างเงี้ย ก็เลยเอ้ย พาลูกกลับดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่วันนี้เราก็เตรียมพร้อมมา แบบ ชิวๆเมื่อวานเสบียงเยอะไปหน่อยเพราะว่าเลี้ยงลูกด้วยแล้วก็คือแบบ ขนของกินมาแบบ เพียบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเหนื่อยตอนเราขึ้นอะ ไหนลูกเราก็ต้องแบก เสบียงเราก็ต้องถือใช่ไหมล่ะ พวกนี้เราก็มาคนเดียว เพื่อมาดูเส้นทาง นะเดินป่าคนเดียวอะไรเงี้ย ชีวิตช่วงนี้ปลีกวิเวกหน่อย ระยะทางนี้เลย ขึ้นมาอยู่ประมาณ200 เมตรจากเมื่อกี้ อากาศตอนนี้ฝนตกด้วยเล็กน้อยนะฮะ แบบ เหมือนอยู่ที่สวีเดนเลยนะชั่วโมงนี้ บรรยากาศใกล้เคียงกันมากเลย จะพาเพื่อนมาทรมานไงก็ไม่รู้ โอเคไปกันต่อ ตอนนี้ก็ ครึ่งทาง500 เมตร เหนื่อยเหมือนกันเอาเรื่องอยู่ เรามาดูเสบียงของผมดีกว่าว่าผมเตรียมอะไรมาบ้าง เป็นอาหารที่ กินแล้วได้พลังสุดๆ ไข่ปิ้ง เราต้องเติมพลังก่อน ชีวิตนักผจญภัย ขออนุญาตเซ็นเซอร์ ไข่ นะฮะ นั่นลืมไป แล้วก็นั่งสักนี่ เป็นที่เขาเล่าลือกันว่า เข้าป่า ช้างเผือกมักจะอยู่ในป่านี่เรื่องจริงนะ สวยๆทั้งนั้น คลิปนี้รู้สึกว่าจะ ติดเลทติดสาวไปหน่อยเนาะ นั่งดูกันไปยาวๆนะคลิปนี้จะยาวหน่อยเพราะว่าเราก็ถ่ายแบบละเอียดถ่ายแบบ สภาพชีวิตของเราแบบเนาะระหว่างการเดินทางอะไรเงี้ย ไม่มีสคริปต์นะด้นสด ผีบ้าผีบออย่างเดียว เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดู นี่ผมก็ขึ้นมาถึงแล้วนะ ที่นี่เงียบมาก แล้วหมอกกำลังลงด้วย ลงแบบ เหมือนอยู่สวีเดนเลยนะตอนนี้ มารอบนี้คุ้มมากนะ ดูสภาพหมอก เห็นไหม มีหมอก โอ้คุ้ม สวยสวยสวย ก็จะพูดตรงๆเลยว่า ตั้งแต่ไปเดินป่ามาเนี่ย เจอที่เนี่ยโอ้โห สุดยอดมาก สวยมากๆ อันนี้ยอมรับเลย แบบบรรยากาศดูดิ นี่ไม่ใช่หน้าหนาวนะ แต่อากาศดีมาก และนี่ก็คือดอยเมี่ยงนะ ผมก็ขึ้นมาถึงละ แล้วก็เดี๋ยว เดินทางลง ก็เดี๋ยว จะไปหาทางลงทางออกอีกด้านหนึ่งเนาะ โอ้บรรยากาศดีมาก โอเคนะ โอ้แป๊บนึงนะเช็ดกล้อง โอ้ให้ตายเถอะพี่น้องเอ้ยเพื่อนฝูง โอ้ยมารอบนี้คุ้มจริงอะ นี่ ดูบรรยากาศ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย ดูนี่เลย ป่าสนนะฮะโอ้ยยังกับเมืองสวีเดน นะฮะ เราเที่ยวใกล้ๆบ้านนี่ก็ ที่มันสวีเดนชัดๆเลยอะ แบบ คือเหมือนแบบมาอยู่อีก ทวีปนึงเลยประมาณนี้แล้วอากาศเย็นมากฮะตอนเนี้ย คือแบบสดๆร้อนๆเลยไม่ได้ว่าพูดโกหกเลยแล้ว ฝนตกปล่อยๆด้วยแบบ คลิปนี้ยาวหน่อยนะเพราะว่า เราก็จะเดินทางไปดอยธงอีก3 กิโลเมตรโดยการ เดินกันไป เหมือนเดิมนะฮะก็ วันนี้ผมก็จำลองเป็น นักท่องเที่ยว ผู้ประสบภัย <laughs> แต่ก็ไม่ได้ประสบภัยนะสถานที่ก็คือเขาแบบ เหมาะมากที่แบบ ให้ท่องเที่ยวแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะเพราะว่าเขากำลัง สร้าง พื้นที่รองรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเนาะภายในเดือนหน้า เพราะว่าเขาเปิดเดือนหน้า นี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดู อุ้ย นี่หมอกนะฮะ นี่ คุ้มโคตรๆไม่เคยคุ้มอะไรขนาดนี้เลยแบบมาเที่ยว เฮ้ยรอบนี้แบบจริงจังมากเลยนะจริงจังมาก ไข่6 ฟอง กับน้ำ1 ขวดนมอีก1 กล่องนะฮะก็ ไม่คุ้มไปไหนอะเนาะ รถเครื่องก็บูโรทั่งด้วย ไปไหนไปกันน่ะกับดีมอ่ะ จะดอยบึงบอลดอยแม่ฮ่องสอน ดอยไหนดอยโป๋ พิชิตมาหมดแล้ว ขี้โม้ได้หน่อยเพราะว่าเราไปมาจริงอ่ะนะ ไปเราเดินทางกันต่อ นี่นะ ดอยธง อีก1 กิโล 900 เมตรจุดชมวิว360 องศานะฮะ วันนี้เตรียมมาพร้อม โคตรมัน สะใจมาก มันแบบมันได้บรรยากาศที่สุดเลยมาวันนี้แบบเฮ้ยทั้งฝนทั้งหมอก แล้วเราก็มาถึง ดอยธงกันแล้วนะ โอ้โห extreme ใช่เล่นๆนะ ตอนนี้ไม้เท้าเปลี่ยนแล้วนะจากพ่อมดสีเทาเป็นพ่อมดสีขาวนะฮะตอนนี้ โค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นถึงยอดดอยแล้ว โอ้ยไป ลุยกันต่อ กับเส้นทางนี้เลย พี่น้องอะ มันก็ใช้ย่อยแล้วนะ extreme สุดๆนะวันนี้ โอ้ย นี่คือหมอกนะฮะแล้วผมอยู่บนยอดที่แบบ คือต้านกับเมฆเลยตอนนี้คือเห็นก้อนเมฆเลย มาคนเดียวนะฮะ แนะนำถ้าใครขึ้นมา อย่าพาเด็กมาด้วยนะ <laughs> ไม่งั้น ตายคุณได้แบกลูกตาย อีกนิดเดียวนะฮะผมจะถึงยอดละ นิดเดียวผมเห็นอยู่ตรงนู้นเลย อยู่ปลายสุดมือของผมเลยนะ เดี๋ยวผมจะตรงนี้นะฮะที่ผมจะต้องไป อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะฮะ มาถึงแล้วนะฮะ ดอยธงแอดปาย 1895 MSL โอ้เป็นอะไรที่ ทรหดมากๆนะโอ้ ให้ตายเถอะ มันจริงๆนะแล้วก็สภาพบรรยากาศโดยรอบก็ตอนนี้ก็หมอกลงแบบหนามาก ดูรอบตัวผมตรงนี้จะเป็นยอดดอยนะความจริงจะมองเห็น อำเภอปาย หมดเลย แต่ หมอก ปิดหมดเลยตอนเนี้ย ถ้าจะให้หมอกเปิดเราก็ต้องนั่งรอนะ นี่เสียดฟ้าแล้ว อีกนิดเดียว ตอนนี้พี่แตะก้อนเมฆแล้ว อีกนิดเดียวก็จะแตะท้องฟ้าแล้ว นะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างนะ คาดว่าเขาน่าจะเอา พระธาตุ ตรงนี้นะฮะ จะเป็นยอดพระธาตุ และนี่คือ รอบเลยนะฮะ รอบเลย นี่ก็เป็นเสา นะฮะ แล้วการเดินทางครั้งนี้ก็ มาถึง ยอดเสาธงจนได้นะฮะ เฮ้ย สุดยอดจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมจะไปปิดคลิปเอาตอนที่ผมลงไปเอารถเครื่องนะ ก็อีกสักประมาณเดินทางอีก 6 กิโล นี่ 3 กิโล 5 กิโล ประมาณ 5 กิโล นะฮะ ขากลับ โอเคครับ เป็นเส้นทาง ระหว่างขากลับนะ ก็ช่วงนี้มัน เส้นทางมันยังปิดอยู่เนาะ เพราะว่าเขากำลังบูรณะ กำลังทำเส้นทางใหม่ ทำที่พักใหม่ ก็ เขายังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวแบบขับรถเข้ามาทีนะ ถ้าจะเดินก็เดินได้ แบบ เราเดินเขาอะไรเงี้ยได้ แต่เขาไม่เปิดให้ขับรถเครื่องเข้ามานะ เดี๋ยวผมให้ดูเส้นทาง คือเส้นทางมันปิดอยู่นะตอนนี้ มันยังไม่ได้เปิดให้เข้ามา เนี่ยดู ก็ผมก็ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมแบบยอมใจเลยนะ ควาย แบบควายเขาเลี้ยงเนี่ยแหละ คือแบบโอ๊ยมันเดินกินอะ มันเดินหากินอะเดินขึ้นเขาลงห้วย ขนาดที่ตัวมันใหญ่ขนาดนั้นนะ มัน <laughs> เดินได้ของมันเนาะมันแข็งแรงว่ะ นี่ผมก็ เดินตามเส้นทางควายนะจริงๆตั้งแต่ขึ้นมาเลย ควายเดินเส้นไหนผมก็เดินตามควายเส้นนั้นแหละเพราะว่า พวกนี้เขาจะรู้ทางเขาแบบเขาไปเรื่อยเนาะเขาจะรู้ว่าตรงไหนแบบ อุดมสมบูรณ์ตรงไหนปลอดภัยอย่างเงี้ยเขาจะเดินตามเส้นทางนั้น ฉลาดนะพูดตรงๆ พักกันก่อนฮะ ระหว่างทางเมื่อกี้เจอ ควายฝูง ตัวอ้วนๆ ควายธรรมชาติเนาะแล้วแบบได้อยู่ธรรมชาติเนาะเขาแบบเหมือนเขาอ้วนแบบธรรมชาติอะคือธรรมชาติหล่อเลี้ยงเขาก็อุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยเนาะ มันอ้วนทุกตัวเลยแล้วโคตรน่าชังเลยแต่ละตัว นะ ตอนนี้เขาก็ กำลัง พัฒนา นะเพื่อรองรับ คือช่วงนี้เขาก็ยังปิดไปก่อนนะ ก็ พูดตามตรงสำหรับ คลิปนี้นะฮะเป็นการผจญภัยที่แบบสนุกมาก รวมๆระยะทางก็ประมาณ10 กิโลนะทั้งขึ้นแล้วก็ลงเนาะ กว่าจะไปถึงไอ้ดอยธง โอ้ เหมือนได้อยู่ในหนัง The Lord of the Ring อะไรประมาณนี้เลยสภาพแบบบรรยากาศแบบ เฮ้ยนี่มัน สวีเดนบวกนิวซีแลนด์อะไรประมาณ <laughs> เอาเรื่องจริงเลยนะ ความจริงอ่ะการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรา เที่ยวในประเทศก่อนลองดูในประเทศก่อนเฮ้ย มันความจริงมันมีอะไรที่แบบดีมากๆเลยหลายที่นะ มันก็อยู่ที่เราจะไป จับจังหวะมันตรงไหนเนาะว่าแบบเฮ้ย ที่ตรงนี้ มันน่าไปเว้ยช่วงฤดูนี้อะไรเงี้ย ความจริงในบ้านเรามันก็น่าเที่ยวนะ อันนี้แบบเฮ้ยทำคลิปนี้แล้วแบบไม่ได้ว่าหวังแบบ อยากจะทำอะไรเพื่อแบบเป็นหลักเป็นแหล่งนะไม่ใช่ คือทำแบบเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะแบบความสุขของเราอะไรเงี้ยก็ให้เพื่อนๆได้ดูบ้าง ให้เราได้ดูบ้างเอ้ยว่าอนาคตเราแบบ เราผ่านมาแล้วเว้ย เราไปมาละอะไรเงี้ย มันก็เป็นความทรงจำดีๆแล้วคือบรรยากาศแบบมันได้มากดูสิ คือนี่มันแบบ ไอเราก็แบบมัวแต่ แบบใจแบบเฮ้ยอยากเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ย แต่ความจริงในประเทศไทยอ่ะ เฮ้ย ที่เที่ยวแม่งเยอะมาก แล้วคือเราต้องไปให้มันเหมาะกับจังหวะของมันว่า มันหน้านี้มันเป็นอย่างนี้นะฤดูฝนมันก็หมอกลงหน่อยนะแต่ถ้าฤดูแล้งฤดูหนาวมันก็จะเห็นวิวทิวทัศน์อะไรเงี้ยอย่างที่ผมเห็นเมื่อกี้ที่พาไปบน ยอด ดอยธงเนาะดอยธง ก็ วันนี้ก็ไปคว้าก้อนเมฆกัน เราไปกินก้อนเมฆกันมานะก็ จบเพียงแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็กะว่าจะพาเดินไปถึงรถเครื่องก็เอาปิดคลิปกันตรงนี้เลยดีกว่าเพราะว่า เนาะ มันก็เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะนานเกินอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครแบบ อยากจะมาเที่ยว แล้วก็คือ อยากจะให้พีท ไปที่ไหนในอำเภอปายเฮ้ยไปลองเปิดเส้นทางให้ดูซิว่าไปถ่ายคลิปวิดีโอมาก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะฮะ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้แล้วแบบดูก็ ไม่ต้องแชร์ไปไหนก็คือแบบตามภาษาเพื่อนอะ ดูแล้วเฮ้ยมึงไปเปิดเส้นทางให้กูดิกูจะไปเที่ยวอะไรเงี้ย ได้ เดี๋ยวไปให้ เพราะพีทลงทุน ที่เดินทางครั้งเนี้ย ก็ลงทุนค่าอาหารไป40 บาทเนาะน้ำมัน50ก็ไปกลับก็เที่ยวชมไม่ถึง100งบไม่ถึง100กับบูโรทั่งคันแรงของผมนะ ที่แบบพิชิตยอดดอยมา หลายลูกแล้ว ไม่ถึง100ผมจบคลิปได้แบบ ทั่วเลยไปถึง ทั้งยอดดอยทุกๆดอย นะฮะสานฝันลูก การผจญภัย ที่เรียบง่ายของน้องนัน โอเคนะฮะสวัสดีครับ ลากันไปก่อน คลิปหน้าอยากให้ไปไหน คอมเมนต์มาเลยสวัสดีครับ